สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่อง ระบบเสียง พี เอ ทีมงานกิตติพงษ์ Music Channel ครับพี่น้องครับไปกินน้ำกันอีกคือเก่าคือเดิมครับผมมีอย่างกินแน่นอนมาบ้านมื้อนี้
จ้ะก้อยขมแซ่บๆค่ะ นี่ค่ะยำปลากระป๋องน้ำค่ะผักลวกค่ะ ดอกแคป่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะลวกผักกาดกรอบหอมแดง
ยังบ่ทันลงมือเลยพี่น้องเอ้ย
นี่จ้ะขนมเทียน
ความหวานมากเลยพี่น้อง
ข้าวต้มผัด แตงโม
ครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องปองไปห้องคุณผู้ทุกคนเนาะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมยามทางข่าวช่องระบบเสียงที่ก็ขอขอบคุณเวลาโอกาสนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนแล้วพี่น้องเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปจากช่องระบบเสียงที่ครับผม มาพี่น้องเบาหลายอย่างฮะเขากัน เมนูมื้อนี้ก็หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยขม
ยำปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋องพี่น้องมา มาเด้อพี่น้องปองไปเฮาทุกผู้ทุกคน
ดอกแคป่า
ผู้ไปเฮ็ดงานแดนไกลเมืองนอกเมืองนา เนาะพี่น้องบ้านไกลเรื่องเจียง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเอ้ามากินด้วยกันพี่น้อง อืม เด็ด สุดยอด บั่นยังไงเขาห่อนห้อง อืม สุดยอด เกี่ยวกับผักหอม ผักสลัดของ
ผมมาพ่อนี่
ขอโทษขออภัยแล้วพี่น้อง กูบอกถึงนิดเนาะ
ยำปลากระป๋องก็ได้พี่น้อง
อืม
ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บ
อืม
อืม
โอ้ ห่อน
สุดยอด
แซ่บหลายแต่ห่อน
ข้าวก็ฮ้อน
เอาห่อนเนาะบรรยากาศก็ห่อน เข้าหน้าห่อนเป็นทางการห่อน ผักหัว
ย่อมเลยอย่างไร ไปย่อมเลย
มันจะกวนไง ต้องไปลอง โอ้ เอาหอนท้อง อืม ปาดกับหัวหอม หัวยังไงพี่น้องวะ กินดังคน บรรยากาศ ร้อนๆเผ็ดๆแบบนี้โอ้ เมืองไทยเป็นเมืองฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อนอยู่ดีครับ ฮ้อนนี่รู้สึกว่าสิยาวนานที่สุด
เพิ่นว่าเขาอยู่ฤดูร้อนสิมา
อืม เมืองนอกก็อยากมาอยู่บ้านเฮาว่ามันฮ้อน เขาอยู่แต่เมืองบ้านเขามันหนาว ว่ะ อืมเขาฮ้อน
ความยังบ่หั่นน่ะ
อืม
มันเดินบ่
เอาเนาะ
อืมแซ่บ
กระเทียม ดีพี่น้อง ละลายไขมัน ในเส้นเลือดได้ดี การกินกระเทียม
อยากกินหอมแดง น้องว่า
คนบ่อยาก
อืม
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 ก็เออ
กินบ่อิ่มเมาอยู่เฮือนงาน
สอง
ก็ยังไงค่ะ
ตัวเดียวหนึ่งพี่น้อง ควรไหม
หลังไล่ออก ไล่ออกไป อืม หอมแบบ
สุดยอดเลยพี่น้องนะห่อน เอาห่อนห่อนเบ้ย เอาเท้า ช่วยเท้าเลย ก็ใจ อืม เลิศ
แซ่บอันนี้ ดอกแคป่า
อืม ไป อืมห่อนเขาห่อน อืม
จูงเสียออกมือต่อมเขาพี่น้อง
อืม อืม ออกขมๆหน่อยๆนะ ห่อนขนาดลองมือ
เป็นก็แดดฝน
โอ้ ห่อนปานนี้พอตก บดผมจะทำ อืมอืม เออ
อืม
เมาหมดเนาะคำพูดไทย เอ้ย
อืม
อืม ครับ จัดบัดเด็ดพี่น้อง ขนม แม่บ้านเฮ็ดเอง
หอนๆเลยพี่น้อง
ขนมนมสาว
ใส่บักพร้าว
คักละ
ใส่บักพร้าวใส่ถั่วเหลือง
โอ้กระเสียบอย่างนี้
ข้าวอ่อน
ผมกับ
อืม
ก็คือบัดเด็ดพี่น้อง ก็จัดบัดเด็ดมื้อนี้กินเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องปองไปเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่แวะเข้ามารับชมช่องของอ่าช่องระบบเสียงพี่เอกก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ครับผมกับฝากพี่น้องเฮา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเนาะเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ อีพีนี้ก็แซ่บๆกันครับผมปิดคลิปไปทำนี้พอๆกันอีพีหน้าครับผม
สวัสดีจ้า